ดร.หนุ่มที่ชื่อสันติสารพลนะครับยังถูกขุด
โอ้โห เห็นไหม
ย้อนไปไกลเลย
สายสืบโซเชียลนี่
ใน โซเชียลเนี่ย เขาอ้างว่าก็เป็นข้ออ้างของสายสืบประชาชนนะจริงไม่จริงเนี่ย ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับดร.สันติเขาด้วยเหมือนกันนะ
อืม ใช่ ต้องฟังฟาร์มด้วยค่ะ
ถ้าดร. สันติอยากจะชี้แจงเรายินดีนะเราก็อยากเหมือนกันนะ
ใช่
ชาวเน็ตเขาไปขุดว่า ดร.คนเนี้ย ยังมีพฤติกรรมนำคูปองกินฟรีที่ได้จากร้านอาหารชื่อดังๆมาโพสต์ขายต่อในราคาต่ำกว่าราคาจริง
อืม
ซึ่งราคาดังกล่าวรวมค่าจัดส่งคูปองให้ด้วยแล้วนะ
อ๋อก็รวมค่าส่ง
ยกตัวอย่างเช่น 2,000 อาจจะขาย 1,500 1,500 รวมค่าส่งด้วยไอ้ค่าส่งมันนิดเดียวเพราะว่ามันก็คูปองมันเบาๆมัน
เออ แล้วก็ไม่ต้องค่าส่งรวมค่าส่ง including เบา ไม่กี่บาท อืม
ไม่มีอะไรโอ้โห น่ากลัวจริงๆแต่ในที่สุดนะ เมื่อหนีไม่พ้นเขารู้และเป็นใคร
อืม
ไปเจอเจ้าของร้านที่ไม่กลัวซะด้วย
อ่าใช่ เจอคนจริง
ดร. สันติสารพลจึงต้องออกมาโพสต์ขอโทษสังคมขอโทษใครต่อใครเยอะแยะไปหมดด้วยข้อความดังต่อไปนี้นะครับ
อืม ค่ะ อ่ะ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ค่ะ
ผมรู้สึกเสียใจอย่างยิ่งต่อสิ่งที่ทำไป ทั้งข้อความและกิริยาใดๆก็ตามที่ไม่ดีและไม่เหมาะสม
อืม
ที่เกิดจาก อารมณ์ชั่ววูบของผม จากการทบทวนเรื่องราวที่เกิดขึ้นผมขอโทษและขออภัยร้าน Wisdom International Buffet ผมขอรับความผิดไว้เพียงผู้เดียว และจะนำบทเรียนที่เกิดขึ้นครั้งนี้มาปรับปรุงแก้ไข ระมัดระวังคำพูดและการกระทำต่างๆในอนาคตให้มากขึ้นขออภัยต่อทุกท่านที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วยครับ
อืม
ลงชื่อสันติสารพลวันที่ 14 กันยายน 2564
ไม่ทันละ
สังเกตไหม
เออเขาขอโทษคงไม่ทันละ อืม
สังเกตไหม
ทำไมคะ
อ่านคำขอโทษของดร.สันติทุกคำนะแล้วรู้สึกอย่างไร
อืม ค่ะ
ผมรู้สึกอย่างหนึ่ง
ว่า
หลังจากที่โป๊ะแตก
อืม
หลังจากที่มันแดงโร่
ค่ะ
หลังจากที่ทัวร์มันลงไปแล้ว
เออ เต็มอ่ะ
จะสังเกตไหมครับ ไม่ว่าระดับด็อกเตอร์ หรือจบป.4
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นนักวิจัยระดับประเทศ หรือ เป็นคนล้างจานในร้านอาหาร
อืม
สังเกตไหมครับเวลาเกิดเรื่องทำนองนี้ ก็จะออกมา เอื้อนเอ่ยวาทกรรมที่เหมือนกันหมด
อืม
ชั่ววูบ
อืม
เสียใจ
ใจร้อน
ขอโทษ
อืม ตัวเองใจร้อนไปหน่อยใช้คำรุนแรง
จะนำบทเรียนครั้งนี้ไปทบทวน
อืม
จะไม่ทำงี้อีกแล้ว
อืม
เสียใจและขอโทษผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการกระทำของผมด้วย
อืม
เสียใจขอโทษจะปรับปรุงตัวสมัย จะขอทบทวนจะ
แต่
เวลามีเรื่องทำนองนี้เกิดขึ้นแล้วเวลาโป๊ะแตกเวลาเขาจับได้นะ จะด็อกเตอร์หรือป.4 จะนักวิจัย
format เดียวกัน
หรือป.7
format เดียวกัน แต่อย่างนี้ก่อนคุณดนัยแต่แฟ
เหมือนกันหมดทุกอย่างเลย
ร์นะคุณสันติเองเขาก็ไปสัมภาษณ์สื่อนะเขาบอกเลยเหมือนกันนะว่าที่ชาวเน็ตออกมาแฉพฤติกรรมต่างๆแบบนี้ที่บอกมีพฤติกรรมต่างๆที่ตามที่พูดออกมายืนยันว่าเป็นความจริงแต่เขาก็ยอมรับว่าตัวคุณสันติเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเขาได้รับผลกระทบมากใช้คำว่ามากมายมหาศาลด้วย
ฮ่าฮ่า ฮ่า ฮ่า อืม อืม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 
รวมไปถึงทางภาควิชาและก็ทางมหาลัยก็มีการมาติดตามเรื่องนี้ด้วยเขามองว่าเขาเป็นเรื่องส่วนตัวเขาที่เขาทำผิดแต่ตอนนี้สิ่งที่เขาได้รับเนี่ยมันเป็นผลกระทบที่มหาศาลมากๆจริงๆนะคะนี้เขาก็ชี้แจงมาเหมือนกันว่าที่ไปแฉเฉอเขาปฏิเสธแล้วกันคุณสันติปฏิเสธ
โอเคก็ต้องแฟร์กับดรสันตินะ
ต้องฟังเขาด้วยไงถูกไหมล่ะ
ด้วยความเคารพด้วยความเคารพจริงๆนะก็ต้องแฟร์กับดรสันติดรสันติ
ใช่
เมื่อสักครู่ก็บอกว่าไอ้ที่ไปคุยกันมาเนี่ย
ยืนยันไม่ใช่ความจริง
บางเรื่องนะมันไม่จริง
ใช่อันนี้แฟร์นะ
แต่ไอ้เรื่องที่วิสดอมก็ยอมรับ
ก็ขอโทษชั่ววูบอารมณ์ร้อนอ่ะ
มันชั่ววูบก็ขอโทษ เอาหน้าสังคมไทยให้กันได้มากกว่านี้อีก